นี่รถเสร็จแล้วนะครับมารีวิวให้ดูกันสักหน่อยนะครับคันนี้อาการควันดำกินน้ำมันนะครับไฟ engine ไม่มีโชว์เพราะว่าเขาเบิ้ลไฟนะครับคันนี้นะเขาเบิ้ลไฟนะครับรายการที่ผมทำนะครับก็จะมีหัวเทียนเปลี่ยนให้4หัวนะครับหัวเทียนอันนี้สายหัวเทียนเดิมของลูกค้านะแล้วก็กับหัวฉีดนะครับแล้วก็ map ตัวทางสายน้ำมันที่ผมเปลี่ยนให้นะแล้วก็ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับออกซิเจนเซนเซอร์ทีเด็ดเลยนะครับแล้วก็ vacuum นะครับ vacuum ผมมาย้ายไว้ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับผมนี่นะครับไว้ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อของลูกค้าก็มีนะแต่มันยาวนะครับแล้วก็ตัวปรับจูนอากาศนะครับทองเหลืองนะครับฝังเป็นทองเหลืองให้นะตรงนี้มันผุสนิมกินนะครับเดี๋ยวน้ำรั่วความร้อนขึ้นเครื่องพังอีกนะครับผมแล้วก็กับคอม 507 ที่คอมลูกหนักๆนะครับคอมที่หนักๆคอมลูกใหญ่ๆนะครับต้องเจอสูตรของ vacuum นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับที่ผมบอกว่าคันนี้เบิ้ลไฟนะครับเบิ้ลไฟอะครั้งแรกเขาจะเบิ้ลไว้กับไอ้รูปกาน้ำมันเครื่องนะนี่รูปไอ้ลูกกาน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าเรา on สวิตช์อย่างเงี้ยมันจะไม่ดับนะครับไฟ engine ที่เขาเบิ้ลมานะครับมันจะ on สวิตช์อย่างเงี้ยมันจะไม่ดับแสดงว่าเขาเบิ้ลไฟมามันจะติดค้างไว้ตลอดเลยนะอันเนี้ยผมต่อให้ปกติแล้วนะครับต่อให้ปกติไฟ engine ถ้าเซ็นเซอร์คุณเสียนู่นนี่นั่นนะครับไฟ engine จะเด้งจะโชว์นะครับออกซิเจนเซนเซอร์เสียหรือว่าเซ็นเซอร์หน้าเครื่องเสียต่างๆนะครับไฟจะเด้งจะโชว์นะครับคันนี้นะครับรายการที่ผมเปลี่ยนนี่ดูนะครับ vacuum เขาต่อยาวเกินนะครับมันจะดูดอากาศแบบว่าไม่แรงแล้วก็ไม่สะใจนะครับผมไว้ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อดูดสะใจนะครับกับพวกกับคอม 507 นะครับอัตราการเร่งจะไม่หน่วงนะครับแต่คอมลูกนี้รู้สึกว่ามันจะหนักเครื่องหน่อยนะครับผมนี่หัวเทียนนะครับแล้วก็ท่ออุดตาน้ำด้วยนะลืมบอกไปนะครับมีท่ออุดตาน้ำด้วยนะครับแล้วก็อื่นๆลูกค้าก็มีของอยู่แล้วนะครับผมก็พยายามสับของสายหัวเทียนบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับทำให้มันสมบูรณ์นะครับอันไหนที่ไม่มีผมก็หาเพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องนะครับรอบเครื่องตอนเช้าไม่ต้องกลัวนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับนี่เปิดแอร์รอบประมาณนี้เลยนะ อันนี้ปิดนะครับ เปิดนะครับรอบจะดีดขึ้นไปเลยนะปึ้งปึ้งเลยนะจะไม่มีกระชากลงมาหัวทิ่มหัวตำนะครับบอกได้เลยกับคอม 507 กับสูตรแปลง vacuum นะครับคอม 507 หรือคอมลูกใหญ่ๆนะครับคอมพวกนี้สำหรับไว้รถกระบะนะครับมาใส่รถเก๋งอ่ะมันจะหนักหรือว่าจะดึงจะหน่วงนะครับเวลาเปิดแอร์นะเวลาเปิดแอร์ขับขี่นะหรือว่าคอมแอร์ตัดต่อนะครับถ้าคุณได้ step ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับคันนี้จบแล้วนะครับผมสตาร์ทดูหลายรอบแล้วแล้วก็น้ำมันเครื่องผมก็ถ่ายให้นะครับโอ้โหตอนนั้นนะครับน้ำมันโอ้โหดำปี๋เลยคันนี้นะครับครั้งแรกโอ้โหน้ำมันเครื่องดำปี๋เลยนะครับทั้งน้ำมันเครื่องทั้งท่อนะครับอันนี้ผมถ่ายน้ำมันเครื่องไปรอบนึงนะครับแต่มันก็ยังดำอยู่นะลูกค้าไปใช้สัก1,000 โลหรือ 2,000 โลลูกค้าก็ไปถ่ายอีกรอบนึงนะครับเพราะว่า map ตัวสั่งจ่ายน้ำมันเนี่ยปล่อยให้มันท่วมนานเกินนะครับท่วมนานเกินเนี่ยมันก็ยังดำอยู่นะแต่ไม่เหนียวไม่หนืดอย่างเมื่อก่อนละมันยังใสใสถามว่าดำไหมยังมีดำอยู่นะครับเพราะว่าโอ้โหที่แรกมานี่ยิ่งกว่าดีเซลนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วแต่ใช้เกรดดีหน่อยนะน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยขืนใช้มากๆนะครับเดี๋ยวชาร์จมันละลายนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับออกซิเจนเซนเซอร์ที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผมรับประกันแน่นอนคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับหัวฉีดเนี่ยหัวฉีด Vios เนี่ยผมว่ามันก็ประหยัดน้ำมันนะอย่าให้ map มันเสียออกซิเจนเซนเซอร์มันเสียจะทำให้กินน้ำมันไม่ใช่ว่าหัวฉีดเดิมก็เป็นนะครับหัวฉีดเดิมก็เป็นนะครับหัวฉีดเดิมก็เป็นถ้าเซนเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับแล้วก็สำคัญนะครับคำว่าไฟ engine นะครับผมนี่คุณดูเอานะครับผมทำไว้ให้ลูกค้านะครับแล้วก็มีท่ออุดตาน้ำไอ้ท่ออุดตาน้ำนะจริงๆแล้วนะไอ้ท่อใหญ่เราอุดทิ้งไปเลยนะครับไม่เอาไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าท่อเดิมของเขานะที่ติดกับรถเขาก็อุดตายมานะครับผมอย่าไปซีเรียสอันนี้นะครับผมทำให้ 100% แล้วของคันนี้จบนะครับรีวิวไว้สั้นๆนะครับ